อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP/789 Channel นะครับโดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทอง คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะครับหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กันยาถึง 15 ตุลาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันย์แต่ถ้าท่านใดที่รู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วแล้วก็อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้จริงๆแล้วการดูในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีกำเนิดของเราจะมีความละเอียดและแม่นยำสูงมากคุณจะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเรามีข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องราวอะไรบ้างฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้เราก็จะรู้ว่าชีวิตของเราจะเดินหน้าหรือจะไปต่ออย่างไรนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอวิเคราะห์เฉพาะเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน 2563 เราไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ตำแหน่งของดาวความรักของคุณนั่นก็คือตำแหน่งของดาวพฤหัสซึ่งถือว่าตำแหน่งดาวพฤหัสนี้ยังโคจรในเรือนชะตาที่ดีสำหรับตัวของคุณเพราะอยู่ในเรือนของราศีธนูซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณมีคู่มีแฟนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาตอนนี้คู่ของคุณแฟนของคุณไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากเลยทีเดียวฉะนั้นปัญหาระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณไม่มีเพราะเรือนชะตาที่แฟนคุณตกเป็นเรือนชะตาที่ดีนั่นคือความมั่นคงสำหรับครอบครัวนั่นคือสิ่งที่แฟนคุณเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือพยายามหาเงินหาทองพยายามทำงานพยายามสร้างหลักสร้างฐานเพื่อให้ชีวิตเพื่อให้ครอบครัวมีหลักประกันผมว่า คนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตตอนนี้ลัคนาราศีกันย์ไม่ได้เป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาใหญ่สำหรับตัวคุณแน่นอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งบ้างแต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะอย่างที่ผมเคยเรียนให้กับลูกค้าหลายๆคนหรือลูกค้าหลายๆท่านเลยนะครับว่าความรักของคนสองคนเนี่ยมันไม่ได้มีจุดดีหรือทุกเรื่องที่จะต้องเป็นจุดแข็งหรือทุกเรื่องที่จะต้องอยู่ในสายตาเรื่องดีทั้งหมดทั้ง 100% ผมว่าคนที่เราอยู่หรือใช้ชีวิตร่วมกันมานานหลายปีดีดักถ้ามีความดีสักประมาณ 70 หรือ 80% ผมว่าโอเคลองมองดูตัวเราตัวเราก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากมายเสียกระไรนะครับแต่ว่าเราก็มีข้อดีมากกว่าที่จะมีข้อเสียฉะนั้นการอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราเราก็ต้องพยายามปรับตัวแต่ความรักของชาวลัคนาราศีกันตอนนี้ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีก็คืออยู่กันอย่างมีเหตุมีผลหรืออยู่กันแล้วไม่มีเรื่องทุกข์ใจไม่มีเรื่องกังวลใจหรือไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องมาหวาดระแวงซึ่งกันและกันซึ่งผมมองว่าความรักของชาวลัคนาราศีกันตอนนี้โอเคมากนะครับแต่ถ้าคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครบางคนคุณอาจจะเปิดใจหรือพูดคุยมาในระดับหนึ่งแล้วเชื่อเหลือเกินว่าในช่วงนี้โอกาสที่คุณจะมีการพัฒนาหรือการแนะนำหรือการพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพหรือให้ญาติผู้ใหญ่ได้พิจารณาว่าคนที่คุณคุยคนที่คุณศึกษาเปิดใจกันเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนจุดดีจุดแข็งเข้าตา ญาติผู้ใหญ่หรือเปล่านะครับผมมั่นใจว่าการที่จะไปมาหาสู่หรือการที่จะพบปะผู้คนเป็นวัฒนธรรมไทยที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูฉะนั้นการที่คุณมีคู่หรือมีแฟนและเปิดใจในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าคุณสามารถที่จะพาคนที่คุณ คบอยู่เนี่ยไปพบกับคนรู้จักไปพบกับญาติผู้ใหญ่หรือเปิดตัวออกสื่อออกสาธารณะก็เป็นได้ถือว่าการเริ่มต้นในเรื่องนี้ของคุณจะเป็นการเริ่มต้นที่เป็นบวกสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนผมไม่วิตกเลยในเรื่องของความรักสำหรับคนที่กำลัง ศึกษาอยู่ผมว่าความรักของคุณตอนนี้ยังดีแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็อย่างน้อย การที่คุณเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าในช่วงนี้ คนที่คุณเปิดใจหรือคนที่คนคบหาอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดที่คุณเคยเจอมาและก็ถือว่าเขาหรือเธอจะมา เติมเต็มในส่วนที่ขาดของคุณได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขออนุญาตบอกได้เลยว่าความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้เป็นความรักที่สมบูรณ์หรือเป็นความรักที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก เกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาในด้านอื่นๆ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากับผมได้ที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 59 นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองเลยนะครับว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง หากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้มีความรักที่สมบูรณ์แบบ ขอให้รักกันนานๆ จนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียว แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ